พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆ เวลาเราไปเรียนหนังสือก็ได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ต้นคิดสงสัยจังเลยครับ ว่าทำไมต้องเรียนวิทยาศาสตร์ด้วยนะ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะต้นคิด ที่เราต้องเรียนวิทยาศาสตร์เพราะวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของพลังงานเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกสารประกอบต่างๆเรื่องดาราศาสตร์เรื่องของอวกาศสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเข้าใจธรรมชาติและปรากฏการณ์ต่างๆได้อย่างดี การเรียนวิทยาศาสตร์ยังทำให้เราทราบถึงกระบวนการคิดมีเหตุมีผลและใช้เหตุผลนี้อธิบายปรากฏการณ์ต่างๆหรือความเชื่อต่างๆได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เพื่อนๆลองไปคิดกันต่อนะครับ ว่าวิทยาศาสตร์นั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี